ฉันรวยจะสวยให้ดู
เฮีย
รับรองเลยรู้ว่านางสาวไทย
โอ้ย ว้า
หน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่ หน้า
หน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่
ตัดหำตอนไข่
เป็นไง
เอาจิ้มใส่ไว้นิดนึง ผมพันปากค่ะ มารอเพื่อนค่ะ เพื่อนไปไหนเนี่ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน
แยกกันปลอมตัวแล้วเจอกันจะจำกันได้ไหมเนี่ย โอ้โห
อืม
ถ้าใครชอบมันแล้วไม่ยอมมันมันเตะตายเลยนะเนี่ย
เพื่อน โอ๊ย เสียงดังไม่ได้ เสียงดังแล้วหัวมันสั่น
เป็นไรแก
ฉีดวัคซีนมา เป็นไข้ มึง
ค่ะ
ต้องคอยคุ้มกันกูนะเผื่อคนเขาจะมาทำร้ายกู
อีบ้ากูเป็นผู้หญิงกูจะไปทำอะไรใครก็ได้
เนี่ยมึงแล้วมึงไปทำนมอะไรตั้งสามเต้าเนี่ย
อีบ้าไม่ใช่
ฮะ
เขาก็ทำกันสองเต้า
อ๋อมึงไม่ใส่ที่ปิดจงปิดจุกให้ดีวะ
เอาฝรั่งอะอีบ้า
ฝรั่งเหรอ
เออฝรั่งก็ชอบ
โอ้
เดี๋ยวแบ่งกัน
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้พี่ด้วย
เออ
เฮ้ยแม่เดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวอะไรเนี่ยพี่
ใครเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย
เอ้าพี่จำหนูไม่ได้เหรอคะ
จำไม่ได้สิ
ผักหวานเอง
<laughs> ใครวะเนี่ยผักหวาน
ผักหวานอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ ผักหวาน ไอ้ที่บอลไปอะนะ
อะไรเนี่ยมันจะอ๋อวันนั้นพี่ไม่ได้ไปใช่ไหม
คำสวิดา
อะ
ฮะ
คำสวิดา เกาหลีเหรอ
ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ดาวมันโดน
เขาก็ได้ยินอยู่ว่าหนูพูดภาษาไทยเขาจำดงไม่ได้
ก็แต่งตัวเป็นเกาหลีไงก็ทักทายแบบเกาหลี
เออ ไม่ต้องอันนี้เป็นชุดเรียกลูกค้าเฉย
อ๋อ นี่บอกตรงๆนะ มีเพื่อนไหม
ฮะ
นี่วันนี้พาพี่เกดมาด้วย
อ๋อ
ตัวดีเลยเนี่ย
พี่เกดโอ้เขาจะมาทำไมเขาก็หาของเขาได้เรื่อยๆอยู่เลย
ไปพาเพื่อนมา
ฮะ
พาเพื่อนมา
ไม่เอาหนูหรอ
เฮ้ยไปเลือกก่อน
โอ้อ่ะ
เฮ้ย
ว่าไง
คนแรกยังไม่เท่าไหร่
ใครอ่ะ
เฮียแชมป์ไง
คนที่สองต้องสวยแน่เลย
เฮียแชมป์
เฮียแชมป์อ่ะ
โอ้โหเฮียแชมป์มา นี่ใครคะ น้องปอยครับน้องปอยมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่
อืม
นึกว่าเป็นปอยคู่แข่งกับปอยกูเปลือก
มึงเล่นเองเลย
เปลือกของปอย
อ๋อถ้าเป็นเป็ดละฮาเลย
เฮ้ยคนนี้มึงจัดการทีสิ
คนนี้เหรอ
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
เอ้าแม่ควรสวัสดี มาอยู่บ้านแทงหวยเหรอ
ไม่แทงค่ะอุ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่ สาวทรราช
คือ
เสือสิงห์อันนี้ตะกรวดทอง
ว้าย
อุ้ยตัวนี้แสบซวง
จริง
ตุ๊กแกทองเล็ก
ลิเกดีเล่นอำพ่ออำแม่ตัวเอง
รูปร่างเหมือนคนจะหมดตัว พี่ขา
มันจะหมดเนี่ย
หมดหรือยังคะหนูขอยืมตังค์หน่อย
เล่นฉากสุดท้ายแล้วไงหมดตัว
อ๋อจะหมด
พี่มีเป็นลังเลย
หมูไม่เป็นลังเหรอ
ใช่จ้ะ
ลังนกกันเหรอ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะชื่อเบลล่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อเบลล่า
จะเข้าเฝ้าพ่อปู่ค่ะ
เชิญจ้าเชิญเลยจ้าเบลล่า
เข้าได้นะคะ
เชิญจ้า
เดี๋ยวหนูมีเพื่อนมาอีกนะ
ไปพาเพื่อนมา
เดี๋ยวไปพาเพื่อนมาหนูเข้าไปก่อนนะคะ
เชิญจ้าเชิญจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคนนี้
ไอ้มอน
ก็สุดยอด
ไอ้มอน
สวยอยู่
สวย
แต่คนสุดท้ายมันต้องทีเด็ดนะพี่
เอ้ามันที่เด็ดอยู่แล้ว
มันต้องสวยแน่เลยว่ะ
ก็รอดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยออกมาสักทีดิเพื่อน
นี่อ๋อ
หักไปแล้วครับอิด อะไรอ่ะมึงมาเล่นอะไรเนี่ย
แกเป็นไงมั่ง
ฮะ
เป็นไงมั่งแก
เป็นไข้ขึ้นนะดิฉีดแอตตา
ไม่ใช่กูถามว่าถึงเข้าเมืองเนี่ย
อ๋อนู่นเนี่ยเฮียแชมป์มา
กูตายแล้ว เฮียแชมป์มาถึงนี่เลยเหรอ
เอ้าเขาก็ไปทุกที่นั่นแหละที่มี
ว่าปกติเขาไม่เคยมาถึงนี่
เฮ้ย
ปกติเขาจะโทรเรียกเด็กไปถึงห้อง
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเขามีรถแล้วไอบอลคอยขับ
อ๋อ
ไอบอลขับเนี่ย
ไม่
รถเนี่ยออกมา3 เดือนมึงคิดดู500,000 โลแล้วว่ะ
อ๋อเขาขับไปงาน
ไปงานลิเก
โอ้ย
มึงโกรธอะไรมันเนี่ยมันไม่ชวนมึงเหรอเลย
มันจะมาไงล่ะกูอยู่อ่างทอง
เอาไงแก
ไปรับแขก
เดี๋ยวกูรับแขกเองเฮียแชมป์เขาเรียกเด็กลิงไปยังอะแก
มาแล้วมาแล้ว
ยังมึงไป
คนสุดท้ายไปเลยนะ
ต้องสวยแน่
ไปอีกระเทยเมนจู โอ้โหยาวยันหนังหัวเลยนะ
โอ้โห
อ๋อ วันนี้ไม่ฟาดหน้าเลย
โอเคอะ
เป็นไงคนนี้เนื้อแน่นดีจังเลย
คนนี้เนื้อแน่นหน้าตีหน้าตีหน้าตี แน่นจังเลยเนื้อแน่นจริง
ไอ้บอลเนี่ยซาดิส กูบอกเลยนะอย่าไปกับมันเด็ดขาดนะ
มึงเห็นเหรอ มึงไปกับมันเหรอ
พี่มันช่วย
มันชอบขย้ำคอเหรอเพื่อน
พอการตระกูลนี้ ไอ้บิ๊กไอ้เบลไอ้บอล
แต่กูน้อยกว่าพ่อมึงนะ
ว้าย
นี่
พ่อมึงจะฝากฝังด้วยแหละ
เป็นไงล่ะอำคนอื่นเสียพ่อเลย
เลวที่สุดกู
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมองข้างหลังยังสวยขนาดนี้
โอ้โห